สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะทริปนี้เมย์ก็จะไปกันที่เกาะพีพีค่ะ เรากำลังมุ่งหน้าไปสู่ท่าเรือข้ามไปเกาะพีพีนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าจะทันรอบสิบโมงครึ่งไหม ท่าเรือตรงนี้นะคะทุกคน
ตอนนี้เราก็อยู่บนเรือเฟอร์รี่แล้วนะคะ มาเที่ยวสิบโมงครึ่ง แล้วก็ค่าเรือไปกลับ เท่าไหร่คนละแปดร้อย ทางไปทางกลับ
ถ้าซื้อตั๋วไปกลับมันลดหน่อย
ใช่ ถ้าซื้อตั๋วไปกลับ มันก็จะลดไปประมาณห้าสิบบาทนะเอ้ยร้อยหนึ่งปะ ร้อยหนึ่งได้
เราก็ถึงท่าเรือแล้วนะคะทุกคนสวยมากดูดิ ก่อนเข้าเกาะเราก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมคนละยี่สิบบาทนะคะ ค่ะก็เดินเข้ามาตรงนี้เลย นี่เลยค่ะเราเขาก็จะมารอรับนะคะนี่ที่พักเราค่ะเดอะโค ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ไปเซเว่นก่อนนะเพราะว่าเรือออก บ่ายโมงครึ่ง มีแม็กด้วย น้ำใสมากเลย เดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกันนะคะ จะไปที่พัก ที่พักเราแล้วนะ ทุกคนเราเจอฝนนะคะวันนี้ รีบอาบน้ำเสร็จอุตส่าห์จะลงมาแบบ เป็นไปแบบพายเรือ แล้วก็แบบถ่ายรูป ไม่ทัน <laughs> ทุกคนคะ เขาบอกว่าฝนมันอาจจะหยุดใช่ไหม เพราะว่าเขาบอกว่าอากาศมันเป็นอย่างนี้มาประมาณสามวันแล้ว ฝนจะตกช่วงประมาณบ่ายสามแล้วช่วงเย็นๆก็จะหยุดใช่ไหม เดี๋ยวถ้าหยุด เดี๋ยวเราก็ไปพายเรือ ถ่ายรูปแล้วก็ดำน้ำตรงหน้าที่พักของเรานะคะ คนฝนหยุดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกัน
บริเวณหน้าที่พักเราก็มีปะการังเยอะมากเลยนะคะ ธรรมชาติที่นี่สมบูรณ์มากเลยค่ะ เราสามารถดำน้ำตื้นๆดูปะการังสวยๆได้นะคะ อย่างช่วงเวลาตอนเย็นนี้นะคะ น้ำก็ลงเนาะ เราก็สามารถเดินดูปะการังได้เลยค่ะ นี่เลยทุกคนหอยเม่นนอกจากหอยเม่นแล้วก็ยังมีนี่พวกหอยมือเสือนะคะ คือน้องจะแบบน่ารักมากเราเดินไปใกล้ๆอ่ะน้องพ่นน้ำใส่เราด้วย <laughs> แถมยังมีปลาไหลมอเล่นะคะ แล้วก็น้องปูเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
เราก็เดินกลับที่พัก ใช่ไหม ทำไมมันไม่ชัดเลย
อ๋อมืดนะ
อ๋อ
ทำ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะคะ ตอนนี้เราก็นั่งอยู่ที่หน้าห้องพักเรานะคะ กำลังรอเรือมารับอยู่ เมนัดกับเรือไว้ตอนเที่ยงนะคะ ถูกกว่าเช่ากับทางที่พักมากเลย ที่พักนี่ห้าชั่วโมงสี่พันห้า อันนี้เราติดต่อเรือเองนะคะ เขามารับมาส่งถึงหน้าห้องพักเราก็ราคาสามพันห้า หกชั่วโมงเองค่ะ ทุกคนเรือมารับเราแล้วนะคะ อันนี้เห็นไหม เรือมารับเราแล้ว เราไปขึ้นเรือก่อน เรือมารับเราแล้ว <laughs> พี่ขึ้นก่อนเปล่า งั้นหนูโยนของขึ้นไปก่อน <laughs> ขอโทษนะคะ เดี๋ยวให้ตอนออกไป ห้องใหญ่ นี่เป็นถ้ำไวกิ้งนะคะ มันเป็นสัมปทานของสกอต นี่เลย ทุกคนของจริงสวยกว่าในกล้องอีกนะคะ น้ำสวยมากมรกตอะ เดี๋ยวขอตัวไปถ่ายรูปก่อนจ้า จุดต่อไปเราก็จะไปกันที่ปิเละลากูนค่ะ อันนี้ทางเรือเขาก็พามาดำน้ำกันนะคะ คนดูน้ำดิ คือแบบ อยากจะแบบจับเลยอะ เหมือนน้ำผสมสีเลยอะ นี่เราเตรียมเข้าปิเละลากูนแล้วไม่ใช่ดิพูดผิด <laughs> เรากำลังเข้าอ่าวมายาค่ะ
ปิเละไม่เหรอ
อัน เฮ้ย ไม่ใช่หรอ
พี่เขาบอกมาปิเละลัก
พี่อันนี้ปิเละใช่ป่ะ อ๋อ ปิเละถูกแล้ว <laughs> ช่างเบอร์ ช่างเบอร์ทำงานหนัก เรามาอยู่ที่ปิเละลากูนนะคะ นี่เลย ว้าว ถ่ายรูปสวยมาก ตรงนี้บอกเลย นี่เลยค่ะ
ถอยหลังมาหน่อย
นี่นะคะแบบ
ไปเลยก็ได้
คนก็แบบมาถ่ายกันแบบเยอะมากเลยอะ ตรงเนี้ย มุมเนี้ยสวยมาก
เดี๋ยว
นี่นะคะ เรากำลังจะออกจากปิเละลากูน มันจะมีหาดเล็กๆอยู่ด้านข้างอะ เดี๋ยวพี่เขาพาไปสวยด้วย เห็นคนไปถ่ายแบบ งามมาก สวยมากๆดำก็ยอมบอกเลย อันนี้เราก็จะเตรียมขึ้นไป อ่าวมายานะคะ ก็คือต้องขึ้นจากฝั่งข้างหลังนะคะ แล้วเดินข้ามไป เพราะว่าหน้าหาดเขาปิดนะคะ เขาปิดมาประมาณสามปีแล้วค่ะ ปีนี้เพิ่งเปิดเป็นปีแรกนะคะ แล้วก็มาครั้งแรกของเราด้วย เดี๋ยวไปชมกันนะคะว่าจะว้าวมากขนาดไหน ตากล้องเราพี่บน
เป็นภาระกูอีก นึกว่ากูเป็นลูฟี่มั้ง
<laughs> มีหน้าที่ถ่ายรูปอย่าบนอย่าบน
ไม่ร้อน กำลัง
ถึงแล้วทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่อ่าวมายาค่ะ น้ำเดือด ตัดบ้านทุกอย่าง โอ้ว้าว เดี๋ยวเราก็จะกลับไปขึ้นเรือนะคะ เขาให้เวลา สี่สิบ นาที แต่ตอนนี้เลยแล้ว <laughs> ตอนนี้กี่นาทีแล้วคะ
สี่สิบห้า เลยสิบนาที
เดี๋ยวเรารีบไปขึ้นเรือก่อนนะคะ เลยเวลามา
ตกพอดี
สิบ นาทีแล้ว
แล้วถ้ามันตกมันจะไม่ดำน้ำมันจะไม่ได้
ไหนหันหน้ามา <laughs> เราจะได้ดำน้ำไหมเนี่ย เพราะว่าเขาบอกว่าฝนจะตกประมาณบ่ายสามบ่ายสี่อย่างเงี้ย เมื่อวานที่เรามาก็ประมาณสี่โมงอะที่ฝนตก
แล้วนี่ก็มาแล้วขึ้นขึ้นแล้ว
<laughs> ตอนนี้ก็มืดมาแล้วนะคะ นี่นะคะ เรือเรา เมื่อกี้โบกมือเรียกเรียบร้อยแล้ว เขาก็รอขึ้นเรือกัน ทุกคนมันสวยมากจริงๆ ต้องมา ตอนนี้เรือเรามารับแล้วนะคะ เรือก่อน
มืดอีกแล้วนะครับ
<laughs> มืดออก เรือเรามารับแล้วจ้า
ใครสายถ่ายรูปเมย์แนะนำว่าให้เตรียมมาหลายชุดนะคะ แล้วก็เปลี่ยนบนเรือไปเลยจ้า เตรียมผ้าถุงมาด้วยก็ดีนะคะ
เขาก็เปลี่ยนชุดกันบนเรือเลย อันนี้ก็คือหน้าหาดมายานะคะ แต่ว่าเราจอดเรือนะ เขาไม่ให้เรือเข้าไปนะคะ พี่เขาเลยจอดไว้ให้เราถ่ายรูปนะคะ อ่าวหวังหลง นี่คืออ่าวหวังหลงนะคะ ที่เขาบอกว่าทางเข้าไปจะสวยมาก ช่องแคบๆนี้เลยค่ะ โหดูน้ำได้แบบ คนมันใสมากๆเลยอ่ะโห โอ้ยเห็นปลาด้วย ว้าว อ๋อเขาดำน้ำกัน นี่เลยทุกคนดูสิ สวยมากกอไก่ล้านตัว ไปแล้ว นี่ทุกคนเห็นสีดำๆปะ มันคือฝูงปลานะ ปลาแบบตัวเล็กๆอะ เนาะ ดูดิ อ๋อ Monkey Beach นะคะ หรือว่าอ่าวลิง ไปดูนะว่ามีลิงหรือเปล่า ไม่รู้ว่าลิงจะลงมาป่ะนะ แต่เรายังไม่เห็นเลย ว้าว สวยมาก นี่นะคะ Monkey Beach ค่ะอ่าวลิง แต่ดูแล้วยังไม่เห็นลิง <laughs> นี่เขาก็ ลงเล่นน้ำพายเรือคายักกันนะคะ ไปหาลิง ไปหาลิงกัน หาดขาวมากอะ
ห้าม ว้าว
อ่าวตรงนี้นะคะ ดูทุกคนหาดขาวมากเลยอะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เกาะไผ่นะคะ อ่า เดี๋ยวลงไป ถ่ายรูปนิดนึง หาดทรายขาวมาก ให้ดูให้ดูน้ำทะเลนะทุกคนใสแบบใสมากอ่ะ ดูดิ
ถ่ายฝรั่งถ่ายฝรั่ง
<laughs> ไปเดินไปดูข้างบนกันตากล้องลงมาแล้วโหขาวมาก <laughs> ทำไมหน้าแดงจังอ๋อตาย เมาเมา หันมาถ่ายให้ดีหันมาถ่ายให้ดี
น้ำลึกอยู่นะ
เอามือก่อน ไม่เป็นไร
อีกน่าจะครึ่งครึ่ง
ขาสั้นยกไม่สุดไป
บล็อก จำแจม พาทัวร์เกาะไผ่ นะคะ โอ้
ไปพาทัวร์เกาะกัน
ช่วงเย็นอากาศดีมาก
มันแบบอะไรที่แบบมันโล่งมันรวม
นะ
เนาะ
ช่วงบ่ายช่วงเย็น
เดี๋ยวพาชมรอบหาดกันนะคะ
มันบอกว่าช่วงบ่าย
มันเป็นหาดแบบ กว้างๆอะเนาะแล้วมันก็เป็นแบบสีขาวหมดเลยอะทุกคนดูดิ แล้วก็มาอยู่แบบเกาะก็ไกลเหมือนกันเนาะ
ไกลอยู่
ไกลนะเนี่ยขับมาไกลเกาะเนี่ย
ไกล
ตกใจนึกว่าเสียงฟ้าร้อง <laughs> ไม่ใช่นะเสียงเรือ อุ้ยวันนี้โชคดีเราไม่เจอฝนนะอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด ตากล้องพาไปไหนคะ เราไปหาที่ถ่ายรูปกัน พระอาทิตย์จะตกดินแล้วดูดิ นี่มันกี่โมงอะนะห้าโมงอะเนาะ โอเคไป เรารีบถ่ายนะคะเราจะไปดำน้ำกันต่อ ไป ว้าว อันนี้เขามีแบบเส้นทางแบบหนีคลื่นยักษ์นะคะ
อาจจะแบบเวลาที่แบบมีคลื่นมาฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะมันเป็นแบบเป็นเกาะที่แบบมันอยู่ไกลฝั่งมากแล้วมันก็แบบ มัน มันโล่งมันแบบอารมณ์แบบ feel ติดเกาะเลยอะทุกคน น้ำใสมาก เดี๋ยวเราจอดดำน้ำกันที่จุดนี้นะคะ ตรงอ่าวนี่เลย เอ้ย ตรงเกาะไผ่ ตอนนี้เราขึ้นมาจากน้ำแล้วนะคะ การที่ดำน้ำเนาะ แล้วเดี๋ยวเราเราจะไปหาของกิน ให้พี่เขาแวะให้ที่อ่าวต้นไทรนะคะ จบคลิปนี้ไปด้วยพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ที่เกาะไผ่ บ๊ายบาย เรากำลังเดินทางจะออกจากที่พักนะคะ ไปเช็คเอาท์ก่อนเนาะ ดูดิ สวยมาก ว้าว น้ำใสมาก กำลังจะกลับ ขึ้นเรือนะคะ ที่อ่าวไทรน้อย บ๊ายบาย เรากลับก่อนนะ ตอนนี้เราก็จะถึงแล้วนะคะ ไปเตรียมตัว
เรากำลังจะกลับขึ้นฝั่งนะคะ เดี๋ยวไปนอนพักที่ฝั่งอีกหนึ่งคืน อืม ขึ้นเรือลำนี้เลย